เพราะว่าคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือทำการสุ่มวงล้อจากผลที่บอสใช้นะครับทุกคนทำการกดสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้พี่เจมจะแบบว่าได้บอสไหนนะครับทุกคนได้บอสไหนทำการกดคลิกเพื่อหมุนกันเลยอะเดี๋ยวขอดูซิว่าคลิปนี้จะเล่นผลของบอสไหนนะครับ เดี๋ยวมารุ้นกันเลยปึ๊บ แฮมอะแฮมสวัสดีครับสุดหล่อสุดสวย เสียงนี่คือแบบว่าใจเกเรซะเหลือเกินนะครับน้องๆแต่พี่ไม่ได้ใจเกเรนะจ๊ะเอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมหน้าตาน่ารักสวยหล่อตะมุตะมิคีโมจิทุกคนนะครับน้องๆกลับมาอยู่กับพี่นะครับทุกคน Jamemy นะครับแล้วในวันนี้นะครับทุกคนพี่จะมาทำคอนเทนต์นี้เลยนะครับทุกคนซึ่งรู้สึกว่าทำคอนเทนต์นี้ที่ไรน้องๆจะแบบว่าชอบใจและอยากให้ทำอีกนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือทำการสุ่มวงล้อจากผลที่บอสใช้นะครับทุกคนก็แบบว่าทำการหมุนวงล้อถ้าได้แบบว่าได้บอสลอก็แบบว่าใช้ผลโอเปะได้บอสเจรามี่ก็ใช้ผลสปริงได้บอสหนวดขาวก็เล่นผลสั่นนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เลยนะครับจากที่พี่ดูนะครับน้องๆเวลาทำการแบบว่าสุ่มทีไรน้องๆจะแบบว่าคอมเมนต์อยากให้ทำต่อกันนะครับฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาทำกันนะครับผมและเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับทุกคนไปทำการสุ่มวงล้อกันเลยดีกว่านะครับโอเคซึ่งวงล้อบอสนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยบอสรอก็ผลโอเปะบอสหนวดขาวก็ผลสั่นโดฟามิงโก้ก็ได้หนวดดำก็ผลมืดนะครับอาไคนุเอเนลฟูจิโทระคุซันเจรามี่สโมเกอร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆถ้าตกหล่นบอสไหนก็ขอโทษนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบว่า <laughs> นึกไม่ออกแล้วนะจ๊ะก็ต้องขอพูดตรงๆเลยว่าเวลาทำคลิปสุ่มวงล้อทีไรเนี่ยกูโดนน้องๆบอกว่าพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ไปก๊อปช่องนู้นมาช่องนี้มานะครับโอ้โหทางที่พี่ก็เคยทำคลิปแบบว่าสุ่มวงล้อมาตั้งแต่ ตั้งนานแล้วทุกคนตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ถ้าใครแบบว่าอยากจะหาว่าพี่ก๊อปก็ตามสบายไปละกันนะครับพี่ก็แบบว่าไม่สามารถไปถกเถียงหรืออะไรได้นะครับน้องๆก็แล้วแต่คนจะคอมเมนต์ละกันนะครับผมยังไงก็อยากให้น้องแบบว่าดูเพื่อความสนุกละกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับโมมาเยอะแล้วทำการกดสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้พี่เจมจะแบบว่าได้บอสไหนนะครับทุกคนได้บอสไหนทำการกดคลิกเพื่อหมุนกันเลยอะเดี๋ยวขอดูซิว่าคลิปนี้จะเล่นผลของบอสไหนนะครับ เดี๋ยวมารุ้นกันเลยปึ๊บปึ๊บโอ้โห ได้เป็นก็อดเอนิวนะครับทุกคนซึ่งก็อดเอนิวเนี่ยมันใช้ผลสายฟ้านะจ๊ะและเราก็ต้องมาเปลี่ยนผลตามบอสที่เราทำการหมุนวงล้อได้นะครับทุกคนซึ่งผลนั้นก็คือผลสายฟ้าโอเคผลสายฟ้าไม่ได้เอามาร่าค่าหัวค่อนข้างจะแบบว่านานมากเลยนะครับน้องๆแต่ว่าในคลิปนี้เราทำการหมุนวงล้อได้นะครับน้องๆทำการหยิบผลสายฟ้ามาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยซึ่งเล่นสายฟ้าแล้วก็เอาเป็นโพมาละกันทุกคน ถ้าหยิบโพมาทีบอกเลยว่าอันนี้คือเซตสายฟ้าเลยนะครับน้องๆแต่ว่าพี่ไม่เล่นสายดาบนะครับเล่นเป็นสายผลนะ ทำการหยิบโพ V2 มาแล้วก็ทำการเอาผ้าคลุม Dark Cloak มาก่อนเตรียมความพร้อมก่อนไปล่าค่าหัวนะครับเจิบเจิบเจิบผ้าคลุม Dark Cloak ทำการหยิบมาเลยครับซึ่งก่อนจะไปล่าค่าหัวนะครับทุกคนก็ขอทำการบอกก่อนว่าคลิปนี้พูดไม่ชัดก็ขอโทษนะครับปวดฟันนะครับน้องๆปกติก็อย่างที่น้องๆรู้กันนะครับพี่ก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนยิ่งไปทำฟันมายิ่งพูดไม่ชัดเข้าไปกันใหญ่นะจ๊ะและก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขออีกหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับทุกคนทำการกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กันด้วยนะครับโอเคถ้ากดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้พี่เจมทำการหมุนวงล้อจากบอสนะครับทุกคนได้บอสไหนทำการใช้ผลนั้นที่บอสใช้นะครับทุกคนซึ่งก็ได้เป็นกด Enel และกด Enel มันใช้ผลสายฟ้านะครับน้องๆเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้จะสามารถล่าค่าหัวได้ไหมจะรุ่งหรือจะร่วงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะครับน้องๆไปกันเลยปิ้วอ้าวเฮ้ยน้องๆที่น่ารักฝากมากดติดตามเพจ Jamemy ให้พี่เซนด้วยนะครับน้องๆจะขอบพระคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พี่จะมาทำเพจแบบจริงจังมีการอัพคลิปแล้วก็ทำการ live stream เกมอื่นๆทางเพจนะครับทุกคนยังไงก็ฝากมากดถูกใจฝากมากดไลค์ให้เพจด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับเจอกันในเพจเด้อ
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลย ร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux VP rate 5.5 ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผม
กลับมาแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาทำการหาล่ากันเลยดีกว่าเนาะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับทุกคนก่อนจะไปล่านะครับพี่ไม่มี combo ผลสายฟ้านะครับน้องๆถ้าใครรู้ก็สามารถแบบว่าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับจริงๆผลสายฟ้าพี่แทบไม่ได้จับเลยนะครับทุกคนเลยแบบว่าไม่ค่อยรู้ combo เนาะ skill ก็หลงๆลืมๆไปแล้วว่ะคือไม่ได้จับนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วในเซิร์ฟนี้มี 17M นะครับโอ้โหมีแต่ตัวตึงๆอ่ะ 9M 8M โอ้ยมีแต่คนโหดๆน่ากลัวจังเลย แต่ว่าเขาไปอยู่ไหนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย shift lock shift lock สวัสดีครับ กี่ M เอ่ยโอ้โหคนนี้ 25M อ่ะเฮ้ย ทำไมเซิร์ฟนี้มันมีแต่ตัวตึงๆจังเนี่ยแต่ก็โอเคจะกี่ M ก็ลองสู้ได้นะครับทุกคนพี่ก็สู้เต็มที่ละกันนะครับจะแพ้นะก็ปล่อยไปละกันเนาะมาสู้กันไหมไอ้หนุ่ม 25M มาเดี๋ยวมาสู้กับ 25M ดูสิ 25M น่าจะแบบว่าตึงนะครับทุกคนต้องตึงเลยเนาะโอ้โหฮาบาคิริด้วยเหรอ จึ๊บจึ๊บ 25M กับฮาบาคิริของเขานะครับ คนไหนคนไหนเดี๋ยวคนไหนโอเคผลได้ไม่เกี่ยวใช่ไหม โอเค ผลได้ไม่เกี่ยวปึ๊บ สวยต่อ 25M ไปนะครับจังหวะนี้ ตันคมคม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  ทุกคนเฮ้ย 25M เกือบตาย skill แม่นแม่น skill แม่นแม่นนี่ไงดัก ดักไปไหนครับเนี่ย ดักไปไหนครับเนี่ย ปึ๊บโอ้โห 25M ไม่ยอมตายเจริญเจริญนี่แน่ 25M ตายแล้วโอ้โหเล่นมั่วๆชนะ 25M เฉยเลยเอาตรงๆเมื่อกี้เล่นมั่วมากเลยนะครับ skill ก็คือแบบว่ามั่วๆต่อๆไปแต่ว่าต่อจนฆ่าได้ถือว่าเยี่ยมยอดเลยอ้าวเฮ้ยอะไรเมื่อกี้เล่นรถอ๋อปืนพิษใช่ไหมไม่ใช่โปรใช่ไหมหลังๆนี่คือระแวงโปรนะครับโปรมันเยอะมากเลยอะไม่ว่าจะเป็นโลก2โลก3โปรมันก็เริ่มแบบว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้โหน่ากลัวจังเลยไอ้หนุ่มน้อยเอาเป็นคนใหม่แล้วกันเอาเป็นคนนี้นะครับคนนี้ค่าหัว 9M ใช่ไหมชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวมาสู้กับคนนี้บ้างดีกว่ามาเลยเพราะหนุ่มเสื้อดำสุดตึงมานี่แน่นายแหละมาสู้กันมาสุดตึงชิงกระบงชิงกระเบลมาเลยจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวเรามาต่อคนที่2กันเลยนะครับผมสำหรับผลสายฟ้าลากหัวนะ โอเค ปึ๊บ ไม่โดนไม่เป็นไรทุกคนทำการยิงนกไฟตัดเคนไปก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จับไม่โดนโอ้โหไม่เป็นไรทุกคน ยิงคาบูชาไปโอเคโพตัน ไม่ทันเหมือนทุกคนไม่เป็นไร <laughs> จริงๆก็พยายามแบบว่าตันให้โดนจับให้โดนนะครับเล่นเป็นสายปืนเหรอ น้องคนนี้พิวมากเลยอ่ะโคตรพิวนะครับโคตรพิวเอ็งก็พิวเกินเอ็งก็พิวเกินเอ็งก็พิวเกินนี่แน่ ปึ๊บปึ๊บโอ้โดนอยู่โดนอยู่ทำการแบบว่า เอาไปเลยนี่พลังสายฟ้าขึ้นสายฟ้าคมคมระเบิดสายฟ้าระเบิดปรมาณูถ้าโดนบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับแต่ว่าไม่โดนกับเมื่อกี้ skill มันโดนยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ตายเหรอ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโอเค ผลสายฟ้าทำไปเล่นมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าออกแนวเล่นยากไปหน่อยนะครับแต่ก็โหดนะโอเค1-1อีกรอบใช่ไหมได้เลยแต่ว่าขอคนที่ยังไม่ได้สู้ได้ไหมเอาเป็นคนนี้ไหมคนนี้ก็ 25M อีกแล้วโอเค 25M ก็ได้นะเอาเป็นคนนี้บ้างละกันเพราะว่าคนนี้ยังไม่ได้สู้นะครับจริงๆอยากจะแบบว่า1คน1คิวแล้วกันนะอยากจะสู้หลายคนนะครับผมแต่ว่ายืนนิ่งเหรอแล้วก็เป็นขากระดูกซะด้วยรู้สึกว่าคนเก่งๆชอบเล่นขากระดูกนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับมาสงสัยมันจะแบบว่าที่ดีใช่ไหม มาสู้กันเลยวันไดวันไดใช่ไหมวันไดสนใจสู้กันไหมวันได คือวันไดจะไม่สู้กับเราใช่ไหมโอเคถ้าวันไดไม่สู้ทำการสู้กับ R24M คนนี้ละกันมาเอาเป็นพ่อหนุ่มเสื้อชมพูละกันเนาะโอ้โหรอบนี้คือแบบว่ามาเข้มเลยอะมาเข้ม ปึ๊บปึ๊บตันไม่โดนอุ้ยทุกคนระวังระวัง รอบนี้มาเข้มจังเลยพ่อหนุ่ม พี่ทำตก 25M ละแคนพี่ใช่ไหมล่ะพี่เข้าใจนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บโอเคยิงได้เป็น1 C เอามังกรยัดไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill ไม่มีต่อทุกคน skill หมดนะเมื่อกี้หมดล็อก โอ้โหระวังระวังระวังโอ้โห buff 20M ยังแรง อย่าไปโดน combo ชี้ชวนอาจจะตายนะ โดน combo มั่วจะตายนะครับบอกเลย ปึ๊บตายไหมไม่ตายอีกแล้วเหรอโอ้โหทุกคนพอจะรู้ combo แล้วพอจะรู้ combo แล้วแป๊บนึงนะต้องโพตันแม่นๆปึ๊บ ไม่ตายอีกเหรอ ทำไมถึกจังเลย buff สูงแล้วถึกไง buff สูงแล้วถึกใช่ไหมล่ะพี่รู้นะ ซึบซึบ นี่แน่เรียบร้อย 24M ใช่ไหมล่ะโอเคทุกคนสวยงามเดี๋ยวเรามาต่อกับน้องคนนี้กันนะครับเป็นสายปืนใช่ไหม 25M โอ้โหเอาตรงๆคือพี่เป็นคนที่แบบว่าแพ้สายปืนนะครับเจอสายปืนทีไรโอกาสชนะนี่คือแบบน้อยมากนะพี่เกียรติสายปืนนะแต่ปืนมันแรงนะครับหลบเคนยากด้วยเปิดเคนหลบยากนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาสู้กับสายปืนกันนะครับผม สายปืนตึงๆ skill ผลสายฟ้านี่คือแบบว่ามันค่อนข้างจะแบบอุ๊ยโอ้โหนี่ไงสายปืนแรงอะ skill ผลสายฟ้ามันค่อนข้างจะแบบว่าต่อได้นะครับระยะมันไกลอยู่นะ มา combo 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 ซีซัวหรือเปล่า combo มั่วๆแต่ก็พอเล่นได้ ไม่ถึง ดักเป็นทุกคนมังกรไม่ถึงมาทุกคนไกลเกินไกลเกินอยู่กันไกลมากอยู่กันไกลมากเรียบร้อย 25M คนที่2ก็โดนพี่ล่อให้แล้ว <laughs> เฮ้ยผลสายฟ้ามันโหดนะเนี่ยจริงๆผลมันโหดนะครับทุกคนพี่อาจจะแบบว่าเล่นเก๊กๆกังๆแต่ว่าผลนี้คือโหดจริงนะครับโอ้ค่าอีกหนึ่งคนค่าหัวขึ้น 10M แล้วโอ้โหเดี๋ยวขอพี่อยากกลับขึ้น 10M นะครับเนื่องจากว่าโดนโปรตบลงมานะครับโอ้ยขอขึ้น 10M หน่อยละกันคลิปนี้มะเดี๋ยวขออีกสักคนสิหลบมา มา เองก็ตึงเกินไปแล้วเองก็ตึงเกินไปแล้วเองก็ตึงเกินไปแล้ว โอ้โห เฮ้ยทุกคน combo อะไรครับเนี่ยเฮ้ยหยุดๆเล่นมั่วๆก็คิด combo ออกนะครับทุกคนสาบานเลยนะครับน้องๆว่า combo นี้พี่คิดเองนะครับไม่ได้ไปก๊อปใครมาเด้อ skill โอ้โหไม่มา skill มาช้าเกิน ถ้าเมื่อกี้มาจะแบบว่าคาดได้เลยนะครับ เฮ้ย โอเค ปึ๊บ โอ้โอ้มงเกือบโดนแล้ว ยิงคมๆไปดักไป skill ไม่มีต่อโอ้ย skill มานี่เลยมานี่เลยเต็ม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 แต่ว่าไม่ตายเฮ้ยดวงน้องเขาแข็งนะครับทุกคน ดวงก็แข็งเกินไปแล้วนี่ไง3/3ไปเลยเย้ขึ้น 10M แล้วอู้หูข้าพเจ้ากลับมา 10M แล้วนะครับน้องๆโอเคถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยกลับขึ้นมา 10M แล้วเยี่ยมยอดไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า อะไรน้องเขาบอกว่าอะไรเอ่ย ต่อโอเคทุกคนอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบท้ายแล้วกันเนาะหวังว่ารอบนี้พี่อาจจะแบบว่าไม่แพ้หรือเปล่ามาสักขนาดนี้แล้วก็ต้องแบบว่าห้ามแพ้แล้วกันเจมเพื่อความสวยงามของคลิปหรือเปล่า จึ๊บจึ๊บ ถือว่าผลสายฟ้ากับคอมโบนี้ก็เป็นแนวทางที่ดีเลยนะครับทุกคนเป็นแนวทางที่แบบว่าดีเลยนะจ๊ะ จึ๊บจึ๊บ โอเคโอเค คนชายใครเนี่ยไปที่อื่นได้ไหมอ่ะ <laughs> ที่มีเป็นร้อยเล่มไม่อยากไปสู้ มาตรงนี้แล้วกันน้องชายมา คือคนมันเริ่มเยอะแล้วว่ะทุกคนมันเริ่มแบบโอ้โห คือตรงนี้มันเริ่มนัวแล้วนะครับ เริ่มนัวจริงๆอ่ะ ผลซ้ายผลซ้ายผลซ้ายใครผลซ้ายใครเฮ้ย คนมันก็เยอะซะเหลือเกิน ปึ๊บ โดนไหมอุ้ยโดนเหรอ นี่โดนแต่ว่าทำคอมโบไม่ได้ต่อนะครับ ปึ๊บ โอ้เคนพี่ รู้สึกว่าเคนใกล้หมดหรือเปล่า โอเค อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วมานี่เลยมานี่เลย ไปไหนเนี่ย skill V บ้างละกัน skill V ไม่ค่อยอยากใช้นะครับเนื่องจากว่ามันนานทุกคนกว่าจะแบบออกจากตัวพี่นะครับกว่าจะปล่อยได้นานมากเลย อยู่ไหนอยู่ไหน มังกรตามไปลูกพ่อ ไม่โดนใช่ไหม ไปไหนแล้วมานี่เลยห้ามหนีห้ามหนี น้องเขาบอกว่าไม่หนีก็บ้าละพี่มันแรงสักขนาดนี้ไอ้ skill V เนี่ย โดนยากจริงแต่ถ้าโดนคือแบบแรงจริงนะครับ โอเคไม่ยอมตายสักทีเจริญพรโอ้โหทำไมน้องเขาแข็งจังวะดวงแข็งจังเลยพ่อหนุ่ม ตายพี่ได้ไหมอะไอ้น้องโอ้โหอย่าบอกนะอย่าบอกนะ ว่าตายเองอะ ใครยากจังรอบนี้ใครยากจัง ปึ๊บปึ๊บ ต้านคมๆซึ่งก็ไม่โดนไม่เป็นไร ไล่นะครับทุกคนพยายามไล่น้องเขานะครับน้องเขาเลือกกลับมาแล้วว่ะโอ้โหเสียโอกาสไปแล้วเมื่อกี้ เราพลาดไปหนึ่งจังหวะแล้ว โอ้ยบอกกันทุกคนโอ้เกือบโอ้ เรียบร้อยตายเลยครับน้องโอ้โหนึกว่าคลิปนี้พี่จะฆ่าน้องเขาแบบว่าไม่ตายนะครับสุดท้ายพี่ก็ตายอ่ะโอ้ยแต่เมื่อกี้บัฟพี่แบบว่า 10M นะครับอาจจะแบบว่าฆ่าน้องเขาไปแล้วก็เป็นได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้น้องเขาคือแบบเลือดเหลือติงหมาแต่ไม่ยอมตายพี่เฮ้ยมันช่างแบบว่าเสียใจจริงๆนะครับน้องๆโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะครับสำหรับแบบว่าสุ่มวงล้อได้บอสไหนเอาผลที่บอสใช้มาล่าข้างบนนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าที่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนบ๊ายบายครับน้องๆเจอกันเด้อไปแล้วจ้าปิ้ว